Wingbox เนี่ยมันมาช่วยลดฝุ่นเนื่องจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย ยู เอ็น บอกว่ามันจะทำลายเด็กแรกเกิดถึงสามขวบที่กำลังสมองเติบโต มันจะไปปิดกั้นเขา นั่นคือหายนะของมนุษย์นะฮะ แล้วโลกเนี่ยมันร้อนขึ้นทุกวัน รถจะกลายเป็นเตาอบนะฮะ การคลุมผ้าด้วยผ้าผืนใหญ่ๆมันยุ่งยาก เพราะฉะนั้น Wingbox เลยมาตอบโจทย์เรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ Validation ที่เรามาทำที่นี่ปรากฏว่าเรา spin out จากสิ่งที่เราเห็นในผู้คนที่เขาทำกันมากกว่าที่เขาพูดด้วยซ้ำไปนั่นก็คือเขามีผ้าใบอยู่บนรถกระบะ รถบรรทุกนะฮะ มีบางคนก็มีแบบมือหมุนแบบ Wingbox แล้ว นั่นคือคำตอบที่ว่าเขาทำมากกว่าพูดด้วยซ้ำไป รถสี่ล้อ รถกระบะเห็นหกล้อทำเขาก็บอกผมว่าเขาเลียนแบบแล้วก็มาทำเป็นของรถกระบะนะฮะ นั่นคือ validation ที่เราจะ spin out ไปหา